ไปทำบุญหรือมากินเบียร์กันเนาะเนี่ยดูสิพี่น้อง เรื่องไงพี่น้องทำบุญหรือสิไปกินเบียร์เนาะ ไปเนาะ กินเหล้าเอ้า หอดง่ายบ่วะนี่ โอ้น้องแก่เนาะ อายมันก็ใจเย็นใจเย็นได้พี่น้อง
แม่นเบิดลวกผักตัดแก้วแม่นไปเบิด
มึงขึ้นใส่วันศิลบ่ยะนี่มึงขึ้นใส่วันศิลบ่
ทอดเนื้อทอดหมูไปเบิดทุกอย่างนะป่ะ
มึงขึ้นใส่วันศิลบ่ยะนี่ ที่มากินเบียร์อยู่นี่บ่ไปไป
ตัดต่อได้อีเหล่า
สิได้ล่ำบ่ล่ะมื้อนี้สิได้ล่ำบ่เขาจ้างอีกบ่พี่นาน่ะ เขาเท่านี่เขาจ้างอีกบ่พี่นาน่ะ โอ้ย
ไปมึงแล้วเป็นอย่างบุนี่แล้วอันติธุระ
บอกให้ไปกับรถทีมงานพี่น้องเอ้ย มึงสิได้ล่ำอีกบ่เนาะ
เอา เราได้บาท
ไงพี่น้องเอ้ยผู้นำทีมงานไพฑูรย์ซาวหมอลำเท่า ปีหน้าคงไม่มีใครจ้างแล้วล่ะ นี่อีหางเครื่องเนี่ยหางเครื่อง ยกแม่ไอ้ก็บวชขาเด้อเป็นเทิงพระเอกเป็นเทิง คนยก
ยกได้บ่ยกยกใครก็ได้
พรุ่งนี้ปีหน้าคงไม่มีคนจ้างอีกแล้ว
ลืมได้ลืมไม่ได้
นั่นแหละ
เอาไว้ใช่แล้ววันนี้
ผู้นำทีมงานนะหมอลำเท่าไพฑูรย์ซาว โอ้ยันมามีคนจ้างอยู่พี่น้องพี่นาเนี่ย ไปไปไป
แนวอื่นก็บ่ว่า
เสียงดัง
มันมัน
คือมันลอยตายเอาเลย
แต่จะติลอยด้วยจ้า
ห้ามเบาพื้นคน
บ่ภาคเด้อบ่ภาคนะ ใกล้จะถึงช่องพัดตัดแล้วนะฮะเราจะร่วมเดินทางไป นมัสการครับเราและข้ามไปสปป.ลาว แล้วก็กินน้ำส้มไประหว่างทางเด้อพี่น้อง น้ำส้มระหว่างทาง
ตลาดสด เอามาจะคิดข้าวมา
เราหาบัตรไปยังไง เราสิไปหาทั้งงานคนหาตอนนี้
ส่องเขาขาดเขาตัดได้อพี่น้องเด้อเนี่ย
โอ้ยมันสิพ่อแก่
แอนก็อยากเป็นลม
ย่าเธอค่ะย่าเธออยากเห็นด้วย
ให้แอนขี่มอเตอร์ไซค์มาเองเขาตัดนะถึงแล้ว
พระเจ้ารถถล่มใส่หัวหรอวะประกาศ
เริ่มแตก
ก็ถึงไปไหว้พระได้อยู่แต่รถสวนบึ้นมา
ทุกงานกำลังใหม่มีเล็กหน่อยคนมาแล้วตั้ง
กระบาดไม่บัวแหวน
อะไรใหม่มา
อืมพี่หลอกหน่อยป่ะ
บ้านนี้ไปเบิ่งอยู่ข้างทาง
จ้า
จักที่เหลือ
เด้อพี่น้องเด้อก็กินข้าวไปเด้อ
เป็นปลาร้าประเทศลาวเรา
สิลืมมาใส่บนนี้ได้กันละ
มันยามได้
ปริญญามได้หญิง
ถ้าได้ผู้บ่าวประเทศลาวอีภาษีก่อนเสาร์อาทิตย์กับที่เที่ยวจะขาบฟังขาบฟัง
ลาวเนี่ยอยู่ในโอวาทเป็นบ่
ข้าเจ้าน่ะเสียวสู้บอนี่แหละ เมาหมอกออกออกออกนะ
ยืนโกงรถน้ำมันดี
อ่า ใกล้ถึงมุกดาหารแล้วเด้อ มุกดาหารได้พี่หน่อยไกล
เขาฟันกินอย่างว่า
เลยต้องบอก
นี่แหละป้อมมัน
เลยมาแล้วหอนหอนมาลูกเงียวเราขึ้นแต่ตอนนั้นอันนี้นะ
ตอนเลยกัน น้ำลองน้ำลองแล้วนี่ ท่านเด็กแช่ไปอยู่กับ
นั่งตากกัน เยิ้วอยู่นั่นนี่นะพี่โก
เอารอดเอารอดเอา เอามา เอาเนี่ย เก๊กก็เมียหน่อยข้างหลังในจุกกันลอยไหลไหลเป็นน้ำทางนะชัว นี่ชัวหน่อยว่ากูรู้อยู่ป่ะ
กันหลา
เออสิหนุ่มมาได้เบียร์บอกก็เงียบไปอีหล่ะ
เต็มโบกกูนะ
อ๋อมัน
เต็มโบก
ไม่โจมาเก๊กมาสัว โอ้หลักแก่เก็บไอเขาหลักเศร้าไอละล่ะ มาเราก็จะเดินทางไปนะฮะ
แก้วน้ำมาแก้วนี่กัน
กินไปแล้วเนี่ยอ๋อ
ตอนนี้
เอาไปไอ้ไส้แน่เนี่ย
ตอนนี้ก็ ว่าสิว่าดีดีกันแล้วพี่น้อง
แก้วน้ำมันเปลี่ยนน้ำแก้วหน่อยเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงปลายพาสมุกดาหารนะ เอาน้ำเทือล่ะ
อยู่ประเทศเรา
ที่ไปดูแล้วก็ไปดูจิ้มน้ำมุ่งล่ะ
ของชาติก็อะไรเธอ
พอมีพอมีพอมีก็ถึงบายพาสมุกดาหารแล้วนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวสายไปก็จะไป อ่าอำเภอธาตุพนมเลยนะฮะตอนนี้ก็บายพาส มุกดาหารนะฮะมาจาก เชียงรายแล้วนะครับ ลงไปก็จะเป็นสะพานเลยเด้อพี่น้อง
มือนั้นซื้อไป
สะพานข้ามสปปลาวเด้อตรงหน้านะ
จะต่อ
พี่น้องสะพานแห่งที่สองนะตรงนั้นเราก็จะเลี้ยวซ้ายไป เด้อนะครับ
เอาได้แล้ว
แล้วพระเอกหมอลำเท่าไพฑูรย์ซาว จะไปเรียนเสื้อที่ฝั่งสปปลาวนะฮะ ตอนนี้พักรถอยู่ที่ อ่าปตท ปตท อ่า บ้านใหญ่นะบ้านใหญ่บ้านใหญ่นะ โอเคครับ
เหลือคนหนึ่งนะเหลือนั่งติง
เดี๋ยวนางติงตังช่อง YouTube ดัง เล่นกับผู้สาวลาวไปแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ครบแล้วเนาะ ครบแล้วไหมครบหรือยังครบหรือยังครบแล้วโอเคครับเดินทางต่อฮะ ครบแล้ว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  แม่นกินเลย
รองเท้าใครเนี่ย
สอบปวดเลย เอาอยากอยาก
น้ำส้มมาสัวพี่น้องกินน้ำส้มเด้อนี่ละ
จอดเซเว่นอีก
ยอดแล้วตอนนี้นะแอนสายยมบ่ดีบอก
แอนปวดเงี้ยจอดอีกแน่
บอกให้ปลูกงานนี่แน่มันไปโดยแต่หมู่บักทักพี่น้อง
ใต้ใต้ทั้งบาท ใต้ตลาด
มาเลยทำน้ำเลยเนี่ย
ในละทางที่ไปนี่ครับ
มันน้ำกำเลยพี่น้องเอ้ยไปเย้ผ้าเขาเราตอนนี้มันมีอันแนบแยกเขาเสียง ธาตุพนมแล้ว